เวลา 17:35 น.พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จพระราชดำเนินพร้อมด้วยสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปยังสถานีรถไฟฟ้าสนามชัยเขตพระนคร โดยมีรองนายกรัฐมนตรี รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครประธานกรรมการการรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทยประธานกรรมการบริหารบริษัททางด่วนและรถไฟฟ้ากรุงเทพจำกัดมหาชน ข้าราชการและประชาชนเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จ สถานีรถไฟฟ้าสนามชัยเป็นหนึ่งในสถานีรถไฟฟ้าใต้ดิน 4 แห่งที่ได้รับการชื่นชมว่าสวยที่สุดของประเทศไทยมีการออกแบบสถาปัตยกรรมของสถานีรถไฟฟ้าใต้ดินให้กลมกลืนกับประวัติศาสตร์และวัฒนธรรมของพื้นที่โดยเป็นสถานีรถไฟฟ้าใต้ดินที่ตั้งอยู่ในบริเวณพื้นที่เกาะรัตนโกสินทร์ใกล้พระบรมมหาราชวัง มีการตกแต่งภายในสถานีโดยสถาปัตยกรรมรัตนโกสินทร์ตอนต้น มีแนวคิดให้ผู้โดยสารที่เดินทางเข้ามาในสถานีได้มีความรู้สึกเหมือนเดินเข้าสู่ท้องพระโรงหรือพระราชวังประดับด้วยเสาสดุมงานศิลปกรรมและสถาปัตยกรรมไทยโทนสีทองและสีแดง รวมทั้งยังได้คำนึงถึงความคงทนปลอดภัยใช้วัสดุทนไฟและทนรอยขีดข่วน โอกาสนี้ประธานกรรมการการรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทยทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายกรอบรูปบัตรโดยสารรถไฟฟ้าประกอบด้วยบัตรโดยสารรถไฟฟ้า MRT ที่ระลึกงานพิธีเปิดโครงการรถไฟฟ้ามหานครสายเฉลิมรัชมงคลสายสีน้ำเงินส่วนต่อขยายจำนวน4ลาย และบัตรโดยสารรถไฟฟ้า MRT ลายพิเศษ4สถานีที่สวยที่สุดได้แก่สถานีสามยอดสถานีวัดมังกรสถานีสนามชัยและสถานีอิสรภาพ โครงการรถไฟฟ้ามหานครสายเฉลิมรัชมงคลสายสีน้ำเงินเป็นโครงการรถไฟฟ้าใต้ดินสายแรกของประเทศไทยที่เปิดให้บริการประชาชนมาเป็นเวลา 16 ปี พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวขณะทรงดำรงพระราชอิสริยยศสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารเสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ไปทรงวางศิลาฤกษ์การก่อสร้างโครงการรถไฟฟ้ามหานครสายเฉลิมรัชมงคลสายสีน้ำเงินณบริเวณสถานีรถไฟกรุงเทพหรือสถานีหัวลำโพงเมื่อวันที่ 19 พฤศจิกายน 2539 เมื่อการก่อสร้างแล้วเสร็จพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรและสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเสด็จพระราชดำเนินพร้อมด้วยสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีไปทรงเปิดการเดินรถไฟฟ้าใต้ดินสายแรกอย่างเป็นทางการเมื่อวันที่ 3 กรกฎาคม 2547 และพระราชทานนามว่าเฉลิมรัชมงคลอันมีความหมายว่างานเฉลิมความเป็นมงคลแห่งความเป็นพระราชา และได้เริ่มเดินรถไฟฟ้าจากสถานีรถไฟฟ้าหัวลำโพงถึงสถานีรถไฟฟ้าบางซื่อระยะทาง 20 กิโลเมตร 18 สถานี ซึ่งต่อมาได้ดำเนินโครงการรถไฟฟ้ามหานครสายเฉลิมรัชมงคลสายสีน้ำเงินส่วนต่อขยายช่วงหัวลำโพงบางแคและช่วงบางซื่อท่าพระตามที่รัฐมนตรีได้มีมติเห็นชอบเมื่อวันที่ 27 พฤษภาคม 2551 การดำเนินงานโครงการก่อสร้างแล้วเสร็จตามลำดับ ช่วงสถานีที่ 1 สถานีบางซื่อสถานีเตาปูนเปิดให้บริการเมื่อวันที่ 11 สิงหาคม 2560 ช่วงที่ 2 สถานีหัวลำโพงสถานีหลักสองเปิดให้บริการเมื่อวันที่ 29 กันยายน 2562 ช่วงที่ 3 สถานีเตาปูนสถานีท่าพระเปิดให้บริการเมื่อวันที่ 30 มีนาคม 2563 ในการนี้รองนายกรัฐมนตรีได้น้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายแบบจำลองรถไฟฟ้าและทรงกดปุ่มไฟฟ้าเปิดแพรคลุมป้ายโครงการรถไฟฟ้ามหานครสายเฉลิมรัชมงคลสายสีน้ำเงินส่วนต่อขยายซึ่งกระทรวงคมนาคมและการรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทยรฟม.ดำเนินการก่อสร้างช่วงหัวลำโพงบางแคและบางซื่อท่าพระมีแนวเส้นทางเชื่อมต่อกับโครงการรถไฟฟ้ามหานครสายเฉลิมรัชมงคลสายสีน้ำเงินเดิมช่วงหัวลำโพงบางซื่อที่เปิดให้บริการตั้งแต่วันที่ 3 กรกฎาคม 2547 เพื่อให้การเดินทางด้วยระบบรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนมีความต่อเนื่องเป็นโครงข่ายเดียวกัน และได้เสนอโครงการรถไฟฟ้ามหานครสายสีน้ำเงินส่วนต่อขยายเป็นโครงการเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสมหามงคลพระราชพิธีบรมราชาภิเษกพุทธศักราช 2562 และทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานพระบรมราชานุญาตให้ใช้ชื่อเฉลิมรัชมงคลสำหรับเป็นชื่อเส้นทางรถไฟฟ้าส่วนต่อขยายนี้ด้วยเพื่อเป็นการรวมโครงการรถไฟฟ้ามหานครสายสีน้ำเงินทั้งสายเข้าด้วยกันอย่างสมบูรณ์ จากนั้นเสด็จลงไปประทับรถไฟฟ้าพระที่นั่งโดยมีประชาชนเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จซึ่งต่างเปล่งเสียงทรงพระเจริญและมีพระราชปฏิสันถานกับประชาชนอย่างทั่วถึง และประทับรถไฟฟ้าพระที่นั่งขบวนหมายเลข 44 ตู้ประทับหมายเลข 1088 เสด็จพระราชดำเนินจากสถานีรถไฟฟ้าสนามชัยไปยังสถานีรถไฟฟ้าหลักสองระยะทาง 11 กิโลเมตรใช้เวลาประมาณ 12 นาที ในการนี้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ประชาชนที่เดินทางไปเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จบริเวณสถานีสนามชัยได้ร่วมขบวนรถไฟฟ้าไปจนถึงสถานีหลักสองด้วย พร้อมกันนี้ทรงพระดำเนินไปทอดพระเนตรห้องควบคุมรถซึ่งรถไฟฟ้าพระที่นั่งขบวนนี้มีเจ้าหน้าที่ควบคุมรถเป็นสุภาพสตรีวันนี้ควบคุมรถด้วยความเร็ว 30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง เมื่อเข้าใกล้แต่ละสถานีจะใช้ความเร็ว 10 กิโลเมตรต่อชั่วโมงจากสถานีสนามชัยเขตพระนครไปยังสถานีหลักสองเขตบางแค เส้นทางที่ประทับรถไฟฟ้าผ่านมีทั้งหมด 9 สถานี เริ่มจากสถานีสนามชัย สถานีอิสรภาพ สถานีท่าพระ สถานีบางไผ่ สถานีบางหว้า สถานีเพชรเกษม 48 สถานีภาษีเจริญ สถานีบางแค สิ้นสุดที่สถานีหลักสอง เป็นเส้นทางที่อยู่ในแนวเส้นทางช่วงหัวลำโพงบางแค มีทั้งสถานีใต้ดิน และสถานียกระดับ โดยเส้นทางการเดินทางรถไฟฟ้านี้จะลอดใต้แม่น้ำเจ้าพระยา ระหว่างสถานีรถไฟฟ้าหลักสองไปยังสถานีอิสรภาพ ซึ่งในการก่อสร้างได้นำองค์ความรู้ด้านวิศวกรรมศาสตร์ ธรณีวิทยา รวมถึงเทคโนโลยีที่ทันสมัย ตามมาตรฐานสากลเข้าใช้ โดยเฉพาะการใช้เทคโนโลยีจากประเทศญี่ปุ่นมาใช้ในการขุดเจาะอุโมงค์รถไฟฟ้าลอดใต้แม่น้ำเจ้าพระยาระยะทางประมาณ 200 เมตร อยู่ลึกจากระดับผิวน้ำ 30 เมตรถือเป็นอุโมงค์รถไฟฟ้าลอดใต้แม่น้ำเจ้าพระยาแห่งแรกของประเทศไทย สำหรับระบบรถไฟฟ้าใช้รถไฟฟ้าขนาดใหญ่ที่มีความจุสูง สามารถขนส่งผู้โดยสารได้มากกว่า 50,000 คนต่อชั่วโมง ต่อทิศทาง เช่นเดียวกับรถไฟฟ้ามหานครสายเฉลิมรัชมงคลสีน้ำเงินเดิมจำนวน 35 ขบวน จากผู้ผลิตซีเมนส์เป็นรถไฟฟ้าที่คงมาตรฐานเช่นเดียวกับรุ่นเดิม ใช้เทคโนโลยีล่าสุดและติดตั้งสิ่งอำนวยความสะดวกอาทิจุดจับยึดสำหรับผู้โดยสาร ระบบกล้องวงจรปิดภายในตัวรถไฟฟ้า มีเสถียรภาพทั้งเรื่องของความเร็วสูงสุด 80 กิโลเมตรต่อชั่วโมง มีระบบขับเคลื่อนอัตโนมัติ และระบบป้องกันฉุกเฉิน มีความจุผู้โดยสารต่อเที่ยวสูงสุด 1,129 คน มีที่นั่งผู้โดยสาร 126 ที่ ที่นั่งสำหรับยึดรถผู้พิการ 6 ที่ต่อขบวน มีไฟส่องสว่างแบบ LED ตลอดแนวของขบวนรถไฟฟ้าเพื่อให้แสงสว่างอย่างเพียงพอ และมีจอ Dynamic Route Map Display เพื่อแสดงข้อมูลเส้นทางสถานีต่างๆ แสดงข้อมูลการเปิดปิดของประตูรถไฟฟ้า แสดงข้อมูลสถานีเชื่อมต่อและอื่นๆแบบเรียลไทม์ แนวเส้นทางโครงการรถไฟฟ้ามหานครสายเฉลิมรัชมงคลสายสีน้ำเงินส่วนต่อขยาย มีระยะทางทั้งหมด 16 กิโลเมตร เป็นโครงสร้างทางวิ่งใต้ดินช่วงหัวลำโพงท่าพระประมาณ 5 กิโลเมตร มีลักษณะเป็นทางวิ่งอุโมงค์คู่รางเดียว มีสถานีใต้ดินจำนวน 4 สถานี โครงสร้างทางวิ่งยกระดับในช่วงท่าพระบางแค ระยะทางประมาณ 11 กิโลเมตร มีสถานียกระดับ 7 สถานี เริ่มต้นที่เส้นทางเชื่อมต่อกับสถานีรถไฟฟ้าหัวลำโพง เป็นเส้นทางใต้ดินตามแนวถนนพระรามที่ 4 เข้าสู่ถนนเจริญกรุง ผ่านวัดมังกรกมลาวาส วังบุรพา เลี้ยวซ้ายเข้าถนนสนามชัย ลอดใต้แม่น้ำเจ้าพระยาที่ปากคลองตลาด ลอดใต้คลองบางกอกใหญ่ เข้าสู่ถนนอิสรภาพ และเปลี่ยนเป็นโครงสร้างทางวิ่งยกระดับ มีลักษณะเป็นทางวิ่งรางคู่บนเสาตอม่อบริเวณเกาะกลางถนนเข้าสู่สี่แยกท่าพระ ซึ่งเป็นสถานีร่วมกับโครงการรถไฟฟ้าสายสีน้ำเงินส่วนต่อขยาย ช่วงบางซื่อท่าพระ และวิ่งไปตามถนนเพชรเกษม สิ้นสุดที่ถนนกาญจนาภิเษก ส่วนช่วงบางซื่อท่าพระมีระยะทางประมาณ 12 กิโลเมตร มีสถานี 9 สถานี เป็นโครงการสร้างทางวิ่งแบบยกระดับทั้งหมด ลักษณะเป็นทางวิ่งรางคู่บนเสาตอม่อบริเวณเกาะกลางถนน เมื่อรถไฟฟ้าพระที่นั่งถึงสถานีหลักสองเขตบางแค พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงพระดำเนินออกจากรถไฟฟ้าพระที่นั่ง สำหรับรูปแบบสถานีรถไฟฟ้ามีโครงสร้าง 3 ชั้นประกอบด้วย ชั้นระดับถนน ชั้นออกบัตรโดยสาร และชั้นชานชาลา ซึ่งมีทั้งรูปแบบชานชาลากลางสำหรับผู้โดยสารทั้งสองฝั่งใช้ชานชาลาร่วมกัน รูปแบบชานชาลาข้าง แยกผู้โดยสารเป็นสองฝั่งของแนวรถไฟฟ้า และรูปแบบชานชาลาซ้อน แบ่งชานชาลาเป็น2ชั้น ในสถานีที่มีพื้นที่ก่อสร้างจำกัด โดยทุกสถานีจะติดตั้งประตูกระจกอัตโนมัติกั้นที่ชานชาลาเพื่อป้องกันไม่ให้ผู้โดยสารพลัดตกลงรางในระหว่างรอรถไฟฟ้า รวมถึงมีสิ่งอำนวยความสะดวกเพื่อรองรับการใช้งานของผู้โดยสารทุกประเภท นอกจากนี้ยังมีอาคารจอดแล้วจร 2 อาคารให้บริการบริเวณสถานีรถไฟฟ้าหลักสองประชาชนสามารถนำรถยนต์มาจอดเพื่อเดินทางต่อ โดยรถไฟฟ้าได้ทั้งฝั่งขาเข้ากรุงเทพมหานครมุ่งหน้าท่าพระรองรับรถยนต์ได้ 650 คัน และฝั่งขาออกมุ่งหน้าพุทธมณฑลสาย 4 รองรับรถยนต์ได้ 350 คัน ทั้งนี้รฟม.จึงได้ตระหนักถึงความสำคัญของการสร้างโครงข่ายระบบรถไฟฟ้าขนส่งมวลชน เพื่อเพิ่มศักยภาพด้านการคมนาคมของประเทศ โดยมุ่งสานต่อโครงการรถไฟฟ้าสายอื่นตามแนวนโยบายของรัฐบาล ให้สามารถเชื่อมโยงโครงข่ายขยายการเดินทางได้อย่างทั่วถึงและครอบคลุมทุกพื้นที่ เพื่อลดการใช้รถยนต์ส่วนบุคคล ลดมลพิษทางอากาศจากการใช้พลังงานเชื้อเพลิง ลดความแออัดของเมือง ด้วยการขยายความเจริญออกจากศูนย์กลาง เป็นการยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชน และยังช่วยส่งเสริมการลงทุนและกระตุ้นเศรษฐกิจของประเทศ โอกาสนี้ทรงพระดำเนินเยี่ยมราษฎรที่มารอเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จ ณ บริเวณลานหน้าห้างเดอะมอลล์บางแค ทรงโบกพระหัตถ์แย้มพระสรวล และมีพระราชปฏิสันถารกับราษฎรอย่างใกล้ชิด นำมาซึ่งความปลื้มปิติแก่ราษฎรที่ได้มารอชื่นชมพระบารมี โดยทุกคนต่างสวมเสื้อสีเหลืองและเปล่งเสียงทรงพระเจริญดังกึกก้องตลอดเส้นทาง สำหรับบริเวณสถานีหลักสองเป็นพื้นที่รอบนอกกรุงเทพมหานครฝั่งตะวันตก สามารถเชื่อมต่อไปถนนพระราม2เพื่อเดินทางไปยังจังหวัดทางภาคใต้ มีถนนสายหลักคือถนนเพชรเกษมและถนนกาญจนาภิเษก เป็นที่ตั้งของศูนย์การค้าที่อยู่อาศัยหมู่บ้านจัดสรรและอาคารพาณิชย์ การเปิดให้บริการโครงการรถไฟฟ้านี้มีส่วนช่วยในการเดินทางเข้าสู่กรุงเทพมหานครของประชาชนที่อยู่อาศัยในย่านนี้มีความสะดวกรวดเร็วมากขึ้น สมควรแก่เวลาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ประทับรถยนต์พระที่นั่ง เสด็จพระราชดำเนินกลับพระที่นั่งอัมพรสถาน พระราชวังดุสิต